ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พอดแคสต์ของ NARA BENYAPA สนับสนุนโดย Willpower Center Thailand ค่ะ จะบอกว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนทำธุรกิจ CEO หรือว่าผู้ประกอบการหลายๆคนนะคะ ที่รู้สึกว่าเวลาที่เราอยากจะทำสิ่งใหม่หรือก้าวออกจาก Comfort Zone รู้สึกอึดอัด แน่นหน้าอก ไม่อยากที่จะลงมือทำหรือพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองให้ไปทำสิ่งอื่น วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะคะ ว่าจะจัดการยังไงให้เราออกจากความรู้สึกนี้ แล้วให้มีความสุขในการลงมือทำเพื่อให้ธุรกิจหรือเป้าหมายของเรานั้นไปสู่ความสำเร็จกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาวิเคราะห์เรื่องพลังงานนี้กันค่ะ ว่าเวลาที่เราจะทำสิ่งต่างๆให้มันประสบความสำเร็จออกจาก comfort zone เรากลับรู้สึกอึดอัด สมองของเรามักจะสั่งเราให้ไปทำอย่างอื่น มักจะทำให้เราเนี่ยมองหาอย่างอื่นแทนที่จะลงมือทำสิ่งที่เราต้องทำ มันเลยทำให้เราหลุดโฟกัส ถ้าคุณเป็นแบบนี้อยู่ ข้อแรกเลยนะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงของ conflict between value and safety มันเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างคุณค่าในชีวิตกับความรู้สึกปลอดภัยในตัวเอง พฤติกรรมที่มีความขัดขวางเนี่ยเท่ากับการมีกลไกป้องกันคุณอยู่เบื้องหลัง ยกตัวอย่าง คุณมีคุณค่าหรือ value ที่อยากจะสร้างความสำเร็จ อยากจะช่วยคน อยากจะเป็นที่ยอมรับ อยากจะร่ำรวยอย่างมีความหมายค่ะ แต่ว่าจิตใต้สำนึกค่ะ มันจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่เกี่ยวกับความปลอดภัย เช่น ถ้าคุณประสบความสำเร็จ เท่ากับคุณอาจจะถูกมอง หรือว่าอาจจะโดนตัดสิน หรือถ้าคุณไปถึงจุดสูงสุด คุณอาจจะต้องแบก จะต้องเหนื่อย หรือว่าไม่มีเวลาให้ตัวเองกับครอบครัว หรืออีกอันหนึ่ง ถ้าแม้แต่ถ้าคุณดังขึ้นมา มีชื่อเสียงจาก personal branding เสียงของคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว ผลลัพธ์ก็คือ ความขัดแย้งนี้แสดงออกเป็นเรื่องของความอึดอัด สมองหนี หรือว่าหลุดโฟกัส 2 ค่ะ Strategy Escape Route NLP Pattern คุณอาจจะเจอสถานการณ์นี้ที่มันมีบางอย่างทำแล้วทำอีก วนลูปทำจนคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันถึงไม่ก้าวหน้า เมื่อสมองของคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันไม่ปลอดภัย มันเสี่ยง หรือมันเจ็บ สมองจะทำการหนีแบบเนียนๆด้วยวิธีการ 1 ก็คือให้คุณไปทำสิ่งอื่นแทน ยกตัวอย่าง ทำอย่างอื่นที่คุณรู้สึกดี แต่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ ทำไปแบบไม่เต็มที่เพื่อไม่ต้องเผชิญกับความล้มเหลว หรือแม้กระทั่งหลบไปเสพข้อมูลแทนการลงมือทำค่ะ แบบนี้ค่ะมันคือ loop ที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษภัย แต่จริงๆแล้วมันตัดพลังชีวิตอย่างแนบเนียนมากๆ ซึ่งตัวนาราเองก็เคยเจออยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะใช้เทคนิคใน NLP เข้ามาช่วยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รวมไปจนถึงในเรื่องของ spiritual ที่มีการ healing ตัวเอง และทำให้ตัวเองเนี่ยออกจากลูปนี้ ซึ่งคุณเองก็สามารถทำได้นะคะ ข้อ 3 ค่ะ unintegrated identity ตัวตนที่ยังไม่รวมกัน ยกตัวอย่างนะคะ ตัวตน A อยากประสบความสำเร็จ มีเงิน 10 ล้าน 30 ล้าน แต่ตัวตน B อยากจะอยู่แบบสบายๆ โดยไม่ต้องคาดหวังอะไร ตัวตน A อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะเปล่งประกาย อยากเป็นแสงสว่าง แต่ตัวตน B กลัวที่จะถูกมอง กลัวที่จะถูกเปรียบเทียบ ตัวตน A อยากจะขยายเสียงของตัวเองให้ทรงพลัง ขยายธุรกิจของตัวเองให้เติบโต ตัวตน B กลัวที่จะโดนปฏิเสธ หรือกลัวการที่จะเสียอิสรภาพนั้นไป ถ้าเกิดว่าทำแล้วประสบความสำเร็จ ในพลังงานนี้ค่ะ มันแยกออกจากกัน มันคือร่างที่ยังไม่รวมกัน มันเป็นร่างที่คุณเองส่วนหนึ่งอยากจะขับเคลื่อนไปข้างหน้า แต่อีกร่างหนึ่งก็คืออยากจะอยู่กับที่ หรือแตะเบรกอยู่กับที่นั่นเอง ถ้าคุณเป็นแบบที่นาราพูดมา มันมีวิธีการแก้ไขค่ะ วิธีการที่เราจะเคลียร์พลังงานนี้นะคะ NLP บวก Energetic Coaching ใน step แรกค่ะ เวลาที่คุณจะเปลี่ยนความหมายเนี่ยให้ตัวเองประสบความสำเร็จ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนความหมายของความสำเร็จ ให้จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยเข้าใจใหม่ ยกตัวอย่างนะคะ คุณอาจจะเข้าใจว่าความสำเร็จเท่ากับความอึดอัด ความรับผิดชอบ แล้วก็การสูญเสียเวลา หรือว่าภาระที่ใหญ่ขึ้น ทีนี้ไอ้เพราะตรงนี้แหละที่มันมีความเข้าใจแบบนี้ในจิตใต้สำนึก มันจึงทำให้คุณเนี่ยแตะเบรกอยู่ตลอดเวลา และไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone คุณสามารถเปลี่ยนความหมายใหม่ได้ เช่น ความสำเร็จของฉันเท่ากับความสบาย บวกอิสรภาพ และบวกความจริงของฉันเอง ยิ่งฉันสำเร็จมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งได้คืนกลับมามากเท่านั้น ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียไปเลย step ที่ 2 ค่ะ คุณสามารถใช้เทคนิค NLP Pattern Interrupt ได้ และทุกครั้งที่สมองของคุณเนี่ยหนี หยุด ให้คุณพูดกับตัวเองว่า ขอบคุณนะที่ปกป้องฉัน แต่ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้ว ฉันเลือกที่จะอยู่กับพลังของตัวฉันเอง ฉันเลือกที่จะลงมือทำอย่างเต็มที่ ในขณะที่พูดนะคะ คุณสามารถเอามือทั้งสองข้างมาวางที่หัวใจ สัมผัสที่ร่างกาย การ take action แบบนี้จะทำให้พลังงานของคุณเนี่ยเปลี่ยนและจิตใต้สำนึกของคุณจะรับฟัง แล้วเกิดความรู้สึกที่มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนั่นเองค่ะ step ที่ 3 คือการรวมพลัง ฉันที่อยากสำเร็จบวกฉันที่อยากสบาย ให้คุณพูดกับตัวเองแบบนี้นะคะ ฉันสามารถประสบความสำเร็จ พร้อมกับความผ่อนคลายได้ ฉันไม่ต้องเลือกระหว่างความฝันกับความสบายอีกต่อไป เมื่อคุณวางมือทั้งสองข้างที่หัวใจแบบนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณ คำพูดของคุณ เสียงของคุณ จะเริ่มเปลี่ยนแปลงพลังงานที่เป็นพลังงานเก่า ให้กลายเป็นพลังงานที่หลอมรวมตัวตนของคุณเข้าด้วยกัน แล้วเวลาที่คุณลงมือทำ มันก็จะเป็นพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังและนำคุณไปสู่ความสำเร็จมากขึ้น มันใช้ได้ผลมาแล้วกับหลายคนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยู่ในโซนของความอึดอัดหรือว่าความไม่เป็นตัวเองเนี่ย คุณกำลังอยู่ในช่วงของการก้าวข้ามพลังงานเก่าเพื่อไปสู่พลังงานใหม่ แต่เสียงเก่าอะค่ะ ที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ย มันจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่า โอ้ ฉันเหนื่อย ฉันโดนอะไรไหมเนี่ย ฉันผ่านอะไรมาเยอะ ฉันอยากพักแล้ว อย่าเพิ่งทำเลย รอก่อน อันนี้คือเสียงที่เป็นพลังงานเก่า มันก็เลยเบี่ยงเบนความสนใจของเราเนี่ย ไปทำสิ่งอื่น หรือพยายามให้เราหยุดอยู่กับที่ แทนที่จะออกจาก comfort zone ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณฟังเนื้อหานี้แล้ว แล้วคุณเอาเทคนิคที่นาราบอกเอาไปใช้กับตัวเอง ลองพูดอย่างอ่อนโยนกับตัวเอง แล้วลองทำความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับความสำเร็จของตัวเอง มันจะพาคุณขยับธุรกิจของคุณเข้าสู่ความสำเร็จได้มากขึ้น และทำให้ตัวคุณมีพลังมากขึ้น อย่าลืมนะคะว่าผู้นำหรือนักธุรกิจที่เป็นแบบอย่างให้กับลูกน้อง คือคนหนึ่งที่ inspire คนได้ แล้วก็ทำให้คนอยากจะร่วมงาน และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มี energy มีพลังงานที่ดี มีวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนได้ในแบบที่เต็มใจ คนก็จะยอมจ่าย แล้วก็ยอมที่จะซื้อสินค้าและบริการกับคุณมากขึ้น คนไม่ได้ซื้อแค่ product ของคุณอย่างเดียว แต่คนซื้อพลังงานที่เปล่งประกายออกไปจากการเป็นผู้นำของคุณ ที่ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงจากภายในไปสู่คนที่กำลังจะซื้อสินค้าของคุณนั่นเองค่ะ สรุปพอดแคสต์ใน EP นี้ก็คือว่าถ้าคุณเป็นผู้นำแล้วคุณเอาเทคนิคนี้ไปใช้ นาราเชื่อว่ามันจะทำให้คุณนะคะก้าวออกจาก comfort zone แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น และมีความสุขมากขึ้นด้วย เนื่องจากว่าตัวนาราเองก็เคยใช้เทคนิคนี้กับตัวเอง แล้วยังคงใช้อยู่เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราเจอความท้าทายใหม่ๆ จากการออกจาก comfort zone และก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ EP นี้ นาราเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณมาก ถ้าเกิดคุณเอาสิ่งนี้ไปใช้ แล้วก็ขอบคุณนักธุรกิจ ผู้นำครูโค้ชทุกคนนะคะ ที่ร่วมประสบการณ์ในการฟังพอดแคสต์นี้ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมคุณสามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวนาราจะมาแบ่งปันเรื่องราววิธีการแก้ไขและพัฒนาสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ